เอาสิ เอาสิ เอาให้หมด เฮ้ย โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับผม อยู่ผมเองนะฮะ OverAllain กันอีกแล้วนะครับผมนะ ก็ทุกคนอาจจะได้เห็นโมเดลผมครั้งแรกนะ ก็ไม่แปลกหรอก ก็ก็ส่วนมากที่ผมเล่นในระบบมันก็มีแต่ประมาณอะไรอะก็เห็นแค่นะ first person นะเนาะ โอเค เราก็มาอยู่ใน map Roblox อยู่ใน Roblox นะ ใน map ที่มีชื่อว่า ZO นั่นเองนะ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปีนี้นั่นเองนะ ถ้าไม่นับคลิปที่ผมสวัสดีอันนั้นไปนะฮะ อันนี้ก็สวัสดีปีใหม่ก็อีกรอบแล้วกันนะฮะผม สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะฮะ ก็ใครที่จะไปเที่ยวหรือไปต่างจังหวัดไปหาใครแล้วกันก็ขอให้ไปอย่างปลอดภัยนะฮะ ปลอดภัย ขอขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีทุกคนนะฮะ โอเคครับผม ก็เราก็จะมาเล่นกันเลยดีกว่านะ ก็ผมก็ผมก็จะไปฆ่าคน เราไปฆ่าคนกันดีกว่านะ เนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนตรงนี้อะไร ถึงผม ผมก็จำไม่ค่อยได้ เพราะผมผมถึงผมจะเคยเล่นนะ แต่ก็จำไม่ค่อยได้ละ เพราะว่า เพราะว่าไม่ค่อยเล่นนะ อันนี้มีน้องน้องหมาก็ อันนี้ให้ซื้อของอ่ะ อันนี้ซื้อดาบ อันนี้คานาโบเป็นกระบองน่าจะกระบองแหละ เออก็กระบองเห็นภาพสักขนาดนี้ไม่ใช่กระบองก็แปลกละ อันนี้ก็นักนักินาตะ อ่านผิดก็ขออภัยแล้วกันนะฮะ นักินาตะ น่าจะนักินาตะ อันนี้คาคาตานะ อันนี้ก็ทันโตะ อันนี้ไม่รู้ผมอ่านรู้ว่าถ้าอ่านผิดก็ขออภัยเหมือนเดิมอีกเช่นเคย โอเค อุ้ยเชี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย คุ้นๆว่ะ เฮ้ย เฮ้ย จากเรื่องสกูปี้ดูป่ะวะ ไอ้เชี่ย เออ ใช่เลย โอ้โห เออ นี่พวกเธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ถืออาวุธมาพร้อมมากเลย จะฟันดาบแล้วอะ อะไรครับเนี่ย เอาเราไม่เข้าใจจริงๆเลย โอเค ช่างเขาแล้วกันนะ เราก็จะไปกันเลยดีกว่า ไป อืม บรรยากาศก็ โอ้โห ก็แบบหิมะ หิมะตกก็ก็ยังช่วงคริสต์มาสอยู่นะ ถึงมันจะเลยอะไรก็ตาม เฮ้ย เฮ้ย ตรงกลางนั้นมันอะไรวะน่ะ ฟัน คากันอย่าง ตอนนี้เขาฟันดาบกันอยู่ กูจะไม่ยุ่ง เรื่องนี้กูจะไม่รุ่ง เฮ้ย เสียงดาบเลเซอร์ เดี๋ยวกูได้ยินดาบเลเซอร์นะ มีคนใช้ดาบเลเซอร์ด้วยเหรอ เฮ้ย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  ไม่ต้องยุ่งกู แล้วกูมาเล่นทำไมวะถ้าเป็นอย่างงี้เนี่ย ฮะ ถ้ากูจะไปเล่นอย่างงี้นี่ กูจะ กูต้องหาเรื่องคนสิวะ ใช่ไหม ไม่ไม่ กูไม่หาเรื่อง กูเป็นคนดี ผมเป็นคนดีนะ ผมเป็นคนดีที่จะไม่หาเรื่องใครทั้งนั้น ไม่คิดจะหาเรื่องด้วย ไม่คิด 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 ไม่ฝัน ไม่คิดเลย ไม่คิด เอาจริงเนี่ย โหเสียงทำไมเสียงมันแบบอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนั้น What the fuck oh my god เราก็ได้ยินเฮ้ย โอ้โหเพลงไอเพลงไอสัตว์ตีเลยก็ เดียวเพลงเพลงไอเหี้ยเพลงไอสัตว์แม่งเฮ้ยเพลงไอเหี้ยติดลิขสิทธิ์แน่ๆเลยคุย แม่งมึงโอ้ยสัตว์ เฮ้ยกูกูว่ากูย้ายเซิร์ฟดีกว่า ไปย้ายเซิร์ฟอันนะเราก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> เซิร์ฟนั้นไม่แบบไอ้เหี้ยเพลงมันก็เปิดเนาะแม่งกูรู้เลยว่าเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์แน่นอนเพราะกูเคยได้เคยฟังอยู่ ไปไปกันเลยดีกว่ารอบนี้คงจะมีคนให้สู้แหละ เดี๋ยวเปิดเกมมากูโดนฆ่าเลยก็ไม่เอานะ แล้ว อันนี้ที่ปรับเป็นแบบนี้ได้นี่เพราะว่าผมกด control นะถ้าใครอยากจะเล่นก็ถ้าใครอยากจะไอ้นี่ก็กด control นะถ้าใครอยากจะเอามุมมองแบบนี้กด control แล้วกันนะครับผมอ่ะเออ ก็บอกสำหรับคนที่ไม่รู้ถ้าเขาคนที่รู้แล้วก็ไม่ต้องสนใจที่ผมพูดแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย แน่ อ่ะเออถ้าใครอยากจะเล่นเกมนี้นะก็แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะแน่นอนผมทิ้งอยู่แล้ว โอเคไป แล้วเราก็ เฮ้ เอ๊ะ อันนี้มาแล้วเราเราเจอศัตรูแล้วเราเจอศัตรูแล้ว อุ้ย อย่าอย่าอย่า อย่ายุ่งกับผมเข้าใจไหม โอ้ยเพลงอีกแล้วไอ้เหี้ย นี่กูพยายามที่จะห่างไปให้ไกลที่สุดแล้วโอ้โหเพลงมัน เฮ้ย เพลงมึงจะเยอะไปไหนเนี่ยฮะ เฮ้ยอันนี้อะไรอันนี้อาวุธใหม่นะอันนี้อาวุธที่อาวุธอะไรวะเนี่ย อ๋อเงา เงาแน่ๆเงาหรือเงาไม่รู้ ชิป เปลี่ยนมาแล้วด้วย เดี๋ยวลองใช้ก่อน เฮ้ย เจ็ดเค น้องหิมะน่ารัก น่ารักสมุตมีมากเลยกูไม่ไม่แคร์ เฮ้ยมีคนฟันมีคนรู้สึกเหมือนคนตีกันทางแถวนี้ เฮ้ยเว้ยไม่ต้องยุ่งกู โอ้โห นี่กูต้องมาวิ่งหนีคนที่มันเปิดเพลงใช่ไหมเนี่ยฮะกูถามจริง เปิดเพลงจังเลยไอ้เชี่ยมเป็นไรเนี่ยฮะมึงเปิดอะไรเนี่ยพวกกูกูไม่อยากฟังเพลงเนี่ย เฮ้ย อยากอยากยุ่ง เอาสิเอาสิเอาให้หมด เฮ้ย เออมาอีกคนละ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 โอ้โห เออแตกไปอีกเก็บไปแล้วตั้งเยอะได้กูไปแล้วไม่อยู่แล้วไอ้เชี่ยเลือดจะหมดแล้วเลือดจะหมดแล้วเออเออไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ ต้องเปลี่ยนมีใครไปตามไหม เนี่ย เจ้ยไม่ต้องมาโยงตูเข้าใจไหมไม่ต้องมาโยงกูรอรอฮิวเลือดก่อนแล้วเราค่อยไปนะ โอ้เพลงอีกแล้วฮีตูไปตรงนั้นไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยนี่กูย้ายเซิร์ฟแล้วกูต้องมาย้ายอีกรอบใช่ไหมฮะ ฮะกูต้องย้ายอีกรอบใช่ไหมไอ้ชัด หรือว่ามันไปปิดได้วะปิดเพลงอะเดี๋ยว อุ้ย เนียนเนียน <laughs> เนียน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 เกือบกัดจะฆ่าเพราะเห็นเขายืนนิ่งโอ้โหไม่เอาละ เฮ้ย อืม อุ้ย อ้วหือ ไอ้เชี่ยกูตาย ไอ้สัตว์นี่แม่งไม่นะไอ้ชันตะ มาทำไรมาทำไรอืมมาทำไร เออโอ้โห ฟันกันเก่ง เออยีกูแตก
A few moments later.
โอ้ช้ำ เฮ้ย คนนี้ยืนนิ่ง <laughs> คนนี้ยืนนิ่งขอโทษแล้วกันนะคะผมอยากฆ่าผมอยากเปิดอยากเปิดศึกกับทุกคนไว้ตอนเนี้ย นักเปิดศึกไว้มา พร้อมมากพร้อมเปิดศึก อยู่ไหนไอ้เช่นนั้นอยู่ไหนผมขอหาไอ้หานะไอ้หานั่นก่อนนะมันอยู่ที่ไหนกูจะแก้แค้นในสิ่งที่มึงทำกับกูเอาไว้ เย้ย หนมหนมไม่ต้องยุ่งกู ชึบ ต้องยุ่งกูไม่ต้องยุ่งกูแน่แน่ไอ้เชี่ยนี่ ใครเปิดเพลงอุ้ย แม่งเปิดเพลงแล้วอีมึงจะมีอู้ไม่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 กูต้องถอยทุกครั้งเลยแม่งเปิดเพลงเนี่ยเฮียมึงก็เปิดเพลงยังเลยไม่ชีวิตกูต้องมาเจอเพลงเนี่ยตอนถ่ายคลิปเนี่ยแม่ง ติดลิขสิทธิ์มึงรู้ว่า นายเนี่ยมึงห่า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 งเฮ้ย อย่าอย่า อย่ามาเล่นยุ่งอย่ามายุ่งกับกูนะเนี่ย นี่มึงไม่ต้องมายุ่งกูนะเข้าใจนะ กูไม่อยากจะเปิดศึกนะที่จริงก็ฆ่าไปหลายคนแล้วแล้วบอกไม่อยากเปิดศึก เก็บดาบกูเดินเล่นละ ตื้อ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 อันนี้แฮอันนี้อะปะละเฮ้ย มีไหมฮะ ตึ๊บลองเราขึ้นไปข้างบนก่อน เอ๊ะ โอ้เพลงไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนปลอดภัยได้ไหมวะเนี่ยไอ้สัตว์ตรงนั้นก็มีเพลงไอ้เหี้ยตรงไหนก็มีแต่เพลงเพลงเพลงเฮ้ยแล้วแล้วสรุปปิดได้วะ เออ กระโดดลงมาทำไมวะเนี่ยไอ้ กลวยมึงจะโดดลงมาทำไมวะไอ้ช่างแม่งเลยปึ๊บไป กลับแนบแทบล่องตูดไป โอ้โหไม่ได้ช่วยเฮียอะไรกูเลย เย้ย เย้ย โอ้ โว้กูไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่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 กูอยู่ที่ไหนประมาณเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้กูแม่งเอ้ย กูว่ากูย้ายเซิร์ฟเถอะย้ายเหอะย้ายละย้ายละ มาลายย้ายเซิร์ฟกันอีกรอบ <laughs> ย้ายเซิร์ฟกันอีกรอบดูซิว่ารอบนี้มันจะมีเพลงไหม หรือไม่ก็อยู่เซิร์ฟเดิมก็ไม่รู้ เฮ้ย ฟันได้ไงวะ เป็นที่อะไร ถ้าจะฟันกับกูมาฟันหน้าเกมมาฟันข้างนอก เฮ้ยทำอะไร ไป ไปกันดีกว่า เฮ้ยมีคนฟันกันวะ มีคนจะฟันกันเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเขาฟันกัน ไม่ไม่สนนะไม่แคร์ อย่าไปยุ่งกับเขาเราจะไม่ยุ่งกับเขาปึ๊บ อุ้ยเสียงอะไรวะ มันได้เสียงเสียงเครียดกระดูกหักอะ เสียงยัง กูดีแล้วชัดเจนเว้ย เฮ้ยมีเดี๋ยวมีอากาศด้วยนี่ <laughs> ไอ้เหี้ยเบลอ อ๋อตอนตายมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยเย้เคไอ้เฟี้ยวอ่ะ ไอ้เฟี้ยวจัดเลยเพิ่งรู้ ว้าย ไอ้สัตว์หยุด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 เออ โอ้ย โอ้ ไม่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 กูกูต้องห่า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 งอุ้ยเออขวย กูไปไหนปลอดภัยมั้งวะเนี่ย ขวยจริงๆเนาะอย่างนี้ อืม ไม่ที่ไหนปลอดภัยเลยสักที่เลย เออ ไม่มีที่ไหนปลอดภัยสำหรับกูแล้วตอนนี้ โอเคก็ขอ จบคลิปเองจบคลิปนี้นะครับผมไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะเพราะว่าคลิปนี้กูไม่ไหวจริงๆว่ะแม่งไอสัตว์เพลงเยอะชิบหายเลย เพลงมันเยอะจริงโอเคนั่นก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพราะช่องผมด้วยนะครับโอ้โหโอเคก็เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าในเกมถัดไปที่ผมจะเล่นนั่นเองนะครับก็เจอกันใหม่นะครับผมบายสวัสดีครับเย่วู้ฮู้เนี่ย
走れソリよ風のように月見原をパドルパドル。